สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิป Ranger ธาตุพิเศษธาตุแสงธาตุมืดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า Ranger แสงมืดตัวไหนยังน่าปั้น max อยู่นะครับแสงมืดเก่าเป็นคำถามที่เจอทุกวันเลยนะว่าจะมาตอนไหนนะครับโดยปกติจะมากลางเดือนวันที่10กว่านะโดยปกติจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งเดือนนี้ไม่แน่อาจจะมาไวก็ได้เพราะว่าตอนนี้เงียบเหงามากจริงคือไม่มีอะไรเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมนะครับคืออีเวนต์ puzzle ของเดือนนี้ไม่มีนะผมยังไม่เห็นข้อมูลอีเวนต์ puzzle ก็คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับส่วนด่านพิเศษเนี่ยโอ้โหเงียบกริบเลยนะหลายคนบ่นว่าอยากจะได้ด่านมาฟาร์มครับก็ไม่แน่นะอาจจะอยู่ดีโผล่มาก็ได้แบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเวลาที่ตัวเกมเงียบมากๆเนี่ยเขาอาจจะเอาอะไรมาให้เราทำเป็นพิเศษแบบพลางๆนะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะก็ไม่แน่อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนนั่นแหละก็เป็นวันที่10กว่านะครับฉะนั้นแสงมืดเก่าโดยปกติจะเป็นวันที่10กว่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่แน่อาจจะมาปลายสัปดาห์นี้ก็ได้11 12 13เนื่องจากว่ามันดูจะเงียบเหงามากไปนะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับก็แนะนำไปแล้วนะรูบี้นะครับให้นั่งทับมือไว้นะส่วนตัวกาชานะครับก็เอาไปลุ้นยกเว้นว่าคนต้องการตามล่าเป็นพิเศษอันนี้ก็ไม่ว่ากันหรือเป็นสายเติมอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็เปิดอะไรได้อยู่แล้วนะครับซึ่งพวกนี้ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นแผนที่ไม่รู้กำหนดตายตัวทีมงานก็ไม่รู้นะผู้พัฒนาเขาจะแบบดูว่าเอ้ยจะปล่อยอะไรที่ตอนไหนนะครับซึ่งนะครับแสงมืดก็โดยปกติแสงมืดเก่ารอบนี้มันจะมาอย่างละตัวนะครับซึ่งก็ไม่แน่อาจจะอยู่ดีมาเป็นโคตรแสงโคตรมืดก็ได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจะเป็นตัวไหนผมไม่รู้นะแต่คิดว่าไม่น่าจะซ้ำกับแพ็กเกจถ้าซ้ำแบบแพ็กเกจนี่ก็มีโอกาสโดนด่าได้อยู่เหมือนกันนะว่าแบบอ้าวขายอยู่นี่ทำไมอยู่ดีมาให้เปิดกาชานะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่เจสสิก้าแสงกับโพนี่สล็อตไม่น่าจะมีไม่ใช่ว่ามีโอกาสมีนะไม่น่าจะมีคิดว่าไม่น่าจะซ้ำกับแพ็กเกจ แต่ก็เกมนี้นะอะไรก็ไม่รู้นะเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับโอเคคลิปนี้ผมจะแนะนำมือใหม่เป็นพิเศษนะครับหรือว่าอาจจะเล่นมาสักประมาณปีหนึ่งก็จะไม่ได้มือใหม่แล้วเป็นการเลือกปั้นแสงมืด max เป็นแบบตัวแรกบ้างหรือบางคนอาจจะเป็นตัวที่2ส่วนคนที่ตีบวกระหว่างทางไปแล้วเนี่ยคือถ้ามันเป็นกลุ่มตัวเก่งมันก็ต้องไปให้สุดนะหรือจะแบบว่าเปิดได้ตัวใหม่มาแล้วมันโหดกว่าแบบนี้อันนี้มันก็เป็นปัญหาโลกแตกนะที่ผมก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดเสมอฉะนั้นมือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งรีบตีบวกนะครับด้วยกบม่วงในอดีตที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเกือบทุกคนต้องมีภาวะแบบนี้ว่า เอากบม่วงไปตีบวกตัวธาตุปกติผมเคยไม่ใช่ไม่เคยนะเพราะว่ารีบร้อนแบบเฮ้ยขาด1ตัว2ตัวตีบวกไปเลยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอนาคตเนี่ยเราจะเล่นนานขนาดไหน อันนี้คือเราก็เลยเอาแบบประสบการณ์นะครับทั้งของเรานะและของเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับแบบพวกปัญหาโลกแตกแบบนี้เราก็เลยมักจะแนะนำอะไรที่มันแบบว่าดีที่สุดให้กับมือใหม่กบม่วงนะครับถ้าอยากเล่นกันยาวๆเป็นปีนะอย่าเพิ่งรีบตีบวกนะครับ กบม่วงเนี่ยเอาไว้ตีบวกเรนเจอร์แสงมืดเท่านั้นมันจะคุ้มค่าที่สุดเพราะว่าธาตุปกติก็ใช้กบดำหาง่ายนะครับ หรือถ้าจะตีบวกควรจะต้องมีสัก15ตัวเพราะว่าอีก5ตัวมันยังแบบพอเห็นอนาคตเนี่ยว่าเดี๋ยวก็ max แล้วนะครับหรือถ้าให้ดีเนี่ย20ตัวก็คือ max ไปเลยจะดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราปั้น max ไปแล้วจบแล้วไม่ต้องเหลือกบให้ตีบวกไงถ้าสมมติเปิดได้ตัวอะไรก็ไปไล่ปั้นตัวใหม่เลยอันนี้คือจบแล้วไงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะส่วนคนที่ถามถึงนะครับว่าพี่มันจะมีไอเทมถอดกบไหมผมว่ายากมากถ้ามีราคามันจะต้องสูงมากจริงๆนะเพราะว่าพวกตู้กาชากบม่วงเงี้ยมันถือว่าเป็นรายได้เงินถุงเงินถังของตัวเกมนะถ้ามีไอเทมถอดปุ๊บเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่คุ้มเพราะว่าสมมุติว่าเขาเปิดหา กบม่วงชุดหนึ่งเลย20ตัวสำหรับแบบพวกสายเติม top ๆนะ มันลงทุนหลายพันบาทอ่ะสมมุติว่าลงทุน 5,000 บาทเงี้ยแล้วมีไอเทมถอดกบ 5,000 บาทแบบเนี้ยถามว่าคนทั่วไปจะซื้อไหมยากครับซึ่งการเปิดหากบม่วง20ตัวเนี่ยถ้าสมมติดวงไม่ถึงเนี่ยบางทีอาจจะเสียเป็นหมื่นก็ได้นะฉะนั้นไอเทมถอดกบน่าจะยากในเกมนี้ถ้ามีก็น่าจะเป็นราคาที่โหดร้ายเหลือเกินจะรับได้ไหมถ้าแบบขายทีนึงเป็นหลายพันนะอาจารย์เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะยากนิดนึงนะฉะนั้นการปั้น max ต้องเน้นนิดนึงนะครับ กบม่วงนะครับ กบม่วงฟรีนะครับ1หอคอยหอคอยทั้งหมดตอนนี้มี10ตัวแล้วแต่ว่ามันต้องค่อยๆไล่เล่นไปนะถ้าเป็นมือใหม่น่าจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เกมแจกจากภารกิจพิเศษ ตาราง login พิเศษอันนี้จะเกิดขึ้นในบางเดือนเท่านั้นที่เป็นเดือนพิเศษนะครับ อย่างรอบถัดไปก็คิดว่าน่าจะเป็นกันยานะ8ปีครึ่งนะครับครบรอบ8ปีครึ่งถ้าเป็นรอบปกติก็มีโผล่มาอยู่เหมือนกันนะแต่นานๆทีนะครับแล้วก็ร้านค้ากิลฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวให้8กิลนะครับควรจะสังกัดกิลนะตี guild raid guild war ครับ event raid นะครับซื้อของจากร้านค้าทุก ID ของผมเนี่ยจะซื้อกบม่วงเป็นหลักทั้งหมดเลยรองลงมาจะเป็นตั๋วกาชาเพราะว่าเราต้องการพัฒนา Ranger พัฒนาทีมไปเล่น PVP นะฉะนั้นตั๋วกาชาก็สามารถที่จะแลกซื้อได้ไปเปิดหา Ranger นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า Ranger นะครับแสงมืดตัวไหนที่ยังน่าปั้น max อันนี้เป็นมุมมองของผมนะที่จะแนะนำผู้เล่นที่ยังเป็นกึ่งๆใหม่อยู่นะครับอาจจะแบบยังไม่เคยตีบวกด้วยกบม่วงเลยนะครับมาถึงอาจจะมี10ตัวแล้วก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นคนที่ปั้น max ตัวที่2ประมาณนี้เราจะไม่นับคนที่เล่นนานเทพๆไปแล้วเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเลือก combo ตัวมันอาจจะไม่ได้เก่งมากเขาต้องการไป combo นะครับหรือบางคนเนี่ย combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้นะมันก็มีอยู่เหมือนกันนะ ผมจะตัดตัวบินการบินออกนะครับ เนื่องจากว่าบินเนี่ยมันเป็นทางพิเศษส่วนการบินก็เอาไว้แก้ทางนะครับ เดี๋ยวจะเน้นที่ภาคพื้นเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แสงนะครับมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวไหนยังน่าปั้น max นะครับไล่จากตัวเก่าสุดเลยนะ โคนี่อามาเทสึเอาตรงๆนะมันยังใช้ดีมากๆนะคือด้วยความที่ว่าเป็นสายพลังนะครับแต่เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่า มันมีการโดนสถานะที่ง่ายขึ้น บางทีก็จะมีตายง่ายให้เห็นแต่ต้องเจอตัวโหดจริงๆนะซึ่งไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะตัวนี้ยังถือว่าเป็นตัวที่ป้องกันทีมได้ดีมากแค่มันเป็นตัวเก่าแค่นั้นเองจุดนี้แหละมันเป็นจุดที่ผมเลยตัวนี้ให้เป็น 50-50 นะถ้าชอบนะหรือตีบวกไประหว่างทางไปแล้วเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ไอดีหลักผมก็ไม่กล้าออกจากทีมนะคือ skill ค่อนข้างจะครบเครื่องมากนะครับ damage ทะลุใบ นะครับ ฮิวเลือดเกราะเลือดหลบ skill นะครับความสามารถ hyper ก็ตัวหนืดนะครับแล้วก็ rush และ attack ไปปุ๊บโจมตีหนึ่ง skill คือมันครบมากจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นเซตที่ cooldown 11 วิ อ่ะตัวนี้ผมให้ 50-50 นะติดแค่ว่ามันเป็นตัวเก่าแค่นั้นเอง ใครชอบก็ปั้น max ไปนะครับ อ่ะต่อมามูลบอกดูไม่แนะนำเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะครับหลักๆตัวนี้จะเป็น buff ทาง cri นะครับแล้วก็ มีการดึงศัตรูนะครับทะลุมาตานะมันจะดึงศัตรูในกลุ่มหลังเนี่ยมากองกันอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเป็นธาตุปกติตัวนี้ผมให้ปั้น max นะแต่ว่าเป็นแสงมืดปุ๊บเฮ้ยมันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็ข้ามไปนะ ริงคัสครับโดน nerf ไปเยอะมากนะครับว่าไม่แนะนำแล้วนะครับแรกก็ใช้เยอะด้วยนะตายก็ตายง่ายนะ ตัวบินกันบินข้ามไปนะครับต่อมาครับแซลลี่เด็กอนุบาลมีคนถามเยอะว่าตัวเนี้ยมันมี skill reset นี่ทำไมไม่ค่อยมีคนใช้ครับคือผมต้องบอกแบบนี้ว่า Ranger แม้ว่าจะมี skill เดียวกันแต่ไม่ได้ดีเท่ากันนะมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับว่ากว้างเท่าไหร่ cooldown skill เท่าไหร่โดนแม่นไหม buff แล้วทีมเราได้ประโยชน์จากมันหรือเปล่าติดดีหรือเปล่าประมาณนี้นะครับมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฉะนั้นเนี่ย reset ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวจะ reset ดีเหมือนกันบางที reset ไม่ติดบ้างหรือ reset แล้วเนี่ย Ranger ในทีมเราเนี่ยออก skill เดิมซ้ำๆไม่ค่อยเปลี่ยน skill ก็มีนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเชิงลึกนะซึ่งแซนดี้เด็กอนุบาลเนี่ยก็ มีติดอยู่เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเป็นธาตุปกติปั้น max ได้แต่พอเป็นแสงมืดปุ๊บข้ามไปก่อนดีกว่าปล่อยให้แบบเขาไปใช้ combo กันเป็นพิเศษนะ ส่วนเซติก้าแสงนะครับแม้ว่าจะมีการโดน nerf ตามปกติแต่มันก็ยังใช้งานดีมากๆคือมันครบเครื่องทุกอย่างจริงๆนะตัวเนี้ยแรกก็ใช้น้อยยืนก็ยืนไกลนะครับเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ช้าเลยเท่าไหร่นะ skill ก็ครบเครื่องครับ damage ทะลุลดหลบ skill นะครับ อมตะฮิวเลือดยกเลิกผลลัพธ์ได้โอ้โห ไม่รู้จะพูดไงนะความสามารถ hyper ก็ตัวหนืดครับกับขัดจรวด ก็จริงๆเนี่ยสมมุติว่าเราจะใช้ประโยชน์จากขีปนาวุธเนี่ยถ้าไปเจอขัดจรวดเนี่ยกดไม่ออกเลยนะตึงเลยครับจรวดนี่ตึงเลยนะ ต่อมาบราวไมกลเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ใช้ดีมากๆ ID 5ของผมเนี่ยถือว่าโคตรแบกเลยนะ ID 5ผมเนี่ยเปิดไม่ได้ตัวอะไรมานานมากนะกบดำนี่100 กว่าตัวแล้วนะครับทีมเดิมๆมันค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีตัวนี้เนี่ย ผมติดแค่2อย่าง1คือมันใช้แร่เยอะแล้วจริงๆมันโดนสถานะโคตรง่ายนะตัวนี้นะคือด้วยความที่ว่าตัวมันโกงไปนะเพราะว่า damage ทะลุกระเด็น cooldown skill 3 วิโกงมากตัวนี้นะครับแล้วก็มีการ buff ด้วยใช้ได้เยอะโดนสถานะง่ายเป็นปัญหาที่ แก้ไม่ตกสักทีหนึ่งแต่จริงๆก็ใช้ดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น Ranger ในตำแหน่งตัวชนใกล้นี่จุด90นะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าไปหาจากรอบโคโรโบเรนเจอร์ดีกว่าเราจะเห็นแทบทุกรอบนะโคโรโบเรนเจอร์ตัวชนใกล้เก่งๆนะครับแล้วก็แสงมืดไปปั้นตำแหน่งอื่นติดแค่นั้นเอง ไม่งั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะ ต่อมาหนอนแสงคือหนอนแสงนะผมบอกตั้งแต่วันแรกสุดว่าเฮ้ยทำไมมองข้ามกันผมว่ามันเก่งนะแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ปั้น max ในตอนแรกเนื่องจากว่า มันไม่ได้มี combo อะไรพิเศษ ความสามารถ hyper เนี่ยมันเป็นการเจาะเกราะของสายพลังคือเน้นเจาะเกราะของสายพลังเลยโดยการตี cri นะซึ่งตีหนักจริงๆถ้าตัวชนถึกแค่ไหนมาไม่มีอมตะป้องกันนะคือพี่เขาก็ยิง cri นะครับแตกได้อยู่เหมือนกันนะ แตกเลยครับยิงหนักมากนะครับแล้วก็จุดสำคัญสุดก็คือใบข้ามหลังใบโหดมากใบระดับ3แท้ๆนะใบระดับ3แท้ๆนะครับแล้วก็อย่างโหด ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มุมมองผมเปลี่ยนแล้วว่าแบบเฮ้ยปั้น max เนี่ยเอาจริงๆก็แบกได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ อันนี้เลือกตามชอบเอาผมให้เป็น 50-50 แล้วกันนะจริงๆมันค่อนข้างเก่งนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ โหดโอเวอร์จัดมากมันเป็นทางเฉพาะพิเศษที่ช่วยแบบช่วยดีนะจริงๆนะ ต่อมาบอส CO นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมมองว่า 50-50 ผมมองแค่ว่ามันใช้ยากเปลี่ยนร่างติดดีนะเปลี่ยนร่างติดดีนะผมมองแค่ว่ามัน ยืนใกล้ไปนิดนึงยืนกลุ่มข้างหน้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้า ก็เป็นตัวที่ 50-50 นะครับผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนตัวนี้ล่าสุดเลยนะครับเปิดกันได้เยอะมากตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ทำมาเด่น damage จริงๆซึ่ง damage เขาจริงๆค่อนข้างจะหนักนะ damage ทะลุนะครับ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบคือไม่ค่อยมีตัวแบบนี้แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูคือเป็นตัวที่แอบแฝงพิเศษ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีทางป่วนนะป่วนสถานะเนี่ยไม่มีนะแล้วก็ buff ก็เป็น buff ที่ยังค่อนข้างกลางๆอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็น combo แร่หนืดนะมันก็เลยเป็น damage ที่ combo แร่หนืดได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ การลำนำเย้ายวนจะไม่โดนลำนำเย้ายวนนะครับใน PVP เป็นตัวที่ปั้น max ได้นะถ้าเป็นคนที่นิยมความป่าเถื่อนชอบ damage โหดๆนะครับแล้วก็เอาไว้จัดการพวกธาตุมืดตัวป่วนเพราะว่าธาตุมืดตัวป่วนมันเยอะเป็นตัวที่ปั้น max ได้นะ อ่ะต่อไปไปดูฝั่งมืดบ้างนะครับ มืดมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะตอนนี้แสงมี14นะครับมืดมี12อ่ะมืดตามอยู่2ตัวนะอาจจะโผล่มาตอนไหนนะครับก็เราคาดการไว้ว่าก็คงจะเป็นกรกฎา ไม่แน่นะอาจจะเป็นแสงก็ได้นะ อ่ะมาดูจากตัวเก่าสุดนะครับบราวซึกิมิคือตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ครบเครื่องใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเพียงแต่ว่าเปราะบางแล้วนะครับเปราะบางมากๆจริงๆโดนสกิดนิดเดียวมีตายนะแต่ว่าเขายืนไกลนะมันก็หลบ skill ได้ด้วยตำแหน่งยืนนะครับแล้วก็ติดตรงที่ว่า damage stun ขัดขวางฮิวเลือดไม่ทะลุมันก็เลยอาจจะแบบ ไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้มากนักนะครับแต่ว่าอมตะเพิ่มแรงโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่ใช้ดีนะแล้วก็ combo แร่หนืดแล้วก็ last attack ไม่แนะนำให้ปั้น max มันเปราะบางแค่นั้นเอง แล้วก็ damage ไม่ได้ทะลุนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำนะไอตัวนี้แน่นอนนะ ซารี่รถขนขยะนะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอริสติกิก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราจะเห็นแล้วว่าตัว reset skill อย่างตอนนี้เอลซ่านะครับมาแทนนะอริสติกินะยกเว้นทีมที่เป็นแบบว่า combo แร่หนืดก็จะเห็นนะบางคนก็อาจจะปั้น max ไปแล้วนะครับบน top เนี่ยปั้น max ไปหมดแล้วนะก็ มันโดนแทนด้วยเอลซ่าซะเยอะแล้วนะแล้วก็เรนเจอร์ตัวโคโรโบ ไม่แน่อาจจะมาในเรนเจอร์ตัวปกติก็ได้นะ reset นะอริสติกิก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ อ่ะมูนเบสบอลนะครับโดน buff ขึ้นมานะครับช่วงประมาณสักเดือนกว่านะครับถ้าได้ติดตามดูคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมทดสอบก่อนหน้านี้แพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกมีแต่คนด่าผมว่าทำไมเอามันมาแกล้งนะครับแต่พอ buff ขึ้นมาโอ้โหเริ่มชนะนะทดสอบ1 ต่อ 1เนี่ยชนะมากขึ้นมีความถึกมากขึ้นยิงดีมากขึ้นแต่มันก็ยังมีข้อเสียนะตรงที่ไม่ทะลุ แต่ว่า buff ดีนะครับถึกจริงนะครับแล้วก็ combo combo นี่คือถ้าเป็นทีม combo ก็แน่นอนนะเขาก็จะใช้ ตัวนี้ก็จะเห็นนะตัวหนืดครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับเจ๊แสงนะก็คือขัดจรวดโอ้โหสองตัวนี้คู่กันก็ ตัวหนืดจรวดก็หนืดด้วยนะครับนั้นก็เป็นตัวที่ผมมองว่าต้องเน้นเป็นทาง combo พิเศษอะถึงจะแบบปั้น max ได้นะครับอ่ะต่อมาเจมม่วงปั้น max ได้ตัวเนี้ยผมก็ยังมองว่าถึงบน top ตำนานอาจจะไม่ค่อยใช้นะแต่ผมมองว่ามันยังเป็น MVP ในใจผมนะด้วยความที่ว่ามันยิงไวนะครับคือมันเปลี่ยนร่างแบบค่อนข้างจะไวนะเดินมาปุ๊บยิงจิ้ว พึบเลยอะยกแผงเป็นตัวที่แม่นทุกธาตุนะครับแล้วก็ตำแหน่งยืนก็ได้เคลื่อนที่ก็ไวคือผิดธรรมชาติของเจมอะเจมในเกมนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ตัวกากนะครับตัวเก่งนี่ถ้าเป็นอดีตผมนึกถึงเจมท่องเวลาเพจทางการเพิ่งขึ้นมานะเจมท่องเวลาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเหมือนความเร็วในการโจมตีมั้งก็จะเป็นสเปซป้อมอะจบปั๊บเดียวจบ3วิแตก3วิป้อมแตกนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีเจมตัวเก่งอะตัวนี้ผมยังมองว่ามันเปลี่ยนร่างได้ค่อนข้างจะโหดนะครับ ยังผมมองว่ายังเป็นตัวที่เป็นขวัญใจมหาชนลีกทั่วไปนะปั้น max ได้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันโคนี่สล็อตนะครับคืออย่ามาถามผมนะเลือกตัวไหนมันต่างกันนะสล็อตก็จะเป็นการสร้าง summon สร้าง summon ก็จะเป็นตัวแทนของตัวชนใกล้เป็นตัวชนใกล้ที่ไปอยู่ในฝั่งศัตรูแล้วก็ stun ได้อีก เรนเจอร์ข้างหลังก็จะยืนได้นานขึ้นโดน nerf ตามปกติครับแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ยังเป็นตัวที่ผมมองว่าก็ยังป่วนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็ทั้ง last attack นะครับแล้วก็ combo และหนืดเป็นตัวที่ผมมองว่าปั้น max ได้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะมูนเยลี่ผมก็ว่าก็ยังเป็นตัวที่ใช้ดีอยู่นะครับ ลำนำนะครับลำนำ stun ทะลุนะครับ นี่ผมว่ายังใช้ดีอยู่ เป็น3ตัวที่3ป่วน3แบบเลือกเอานะ แต่เปลี่ยนร่างแบบเกรียนๆครับ summon นะครับ stun นะครับแล้วก็มี summon นะหรือลำนำเย้ายวนแล้วก็ stun ได้ด้วยนะครับ สุดท้ายตัวนี้นะครับก็ ยังไม่ค่อยแนะนำมันไปคล้ายโยมิคล้ายเบสบอลประมาณนี้มันก็เลยเป็นตัวที่ ยังไม่แนะนำเพราะว่าไม่ทะลุนะครับพอไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยเราอาจจะคาดหวังจากมันยากก็เหมาะสำหรับทีมที่มีตัวเยอะแล้วจะใช้เป็นทาง combo อะไรเป็นพิเศษนะครับส่วนตัวอื่นๆที่ผมอาจจะบอกว่า 50 50 หรือไม่น่าปั้น max เวลามันไปอยู่ที่ ID อื่นอ้าวทำไม PTK ทำเพราะเราต้องการรีวิวพอรีวิวให้ดูเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเป็นพิเศษนะแต่บางตัวช่วยก็คือช่วยนะครับเดี๋ยว PVP ทิ้งท้ายให้ดู สักนิดหนึ่งนะครับ ผมต้องจัดทีมเป็นทีมไหน เดี๋ยวผมจะ เล่นแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะเอาอะไรดีเอามา เอาแบบนี้แล้วกันนะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าผมใช้แสงมืดแม็ก3ตัวนะครับID นี้มันจะมีปัญหาเรื่องของเกียร์ แค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาลองดูผมจะเล่นด้วยทีม A ทีมเดียวนะ ซึ่งเจสสิก้านะครับ คู่กับบราวร็อกอันนี้โหดแน่นอนอ่ะตัวบินหนีไปก่อนเราจะใช้ทีม A ทีมเดียวนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเจอทีมนี้โหดเลยครับแม็กทั้งทีมมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นด้วย ทีม A ทีมเดียว เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็เอาทีม B ช่วยนะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นสักตาสองตาดูนะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คือศัตรู max หมดเลย แต่ว่าตัวเนี่ยมันเป็นพวก Ranger แบบโกงๆเก่าๆนะครับ อันเนี้ยฮิมาวริเนี่ยมันเป็นไฟใช่ไหมตัวไม้ก็มีโอกาสโดนนำได้ง่ายได้แล้วดูนะ CO ก็คือจริงๆเนี่ยบอส CO มันจะคล้ายๆเจมม่วงเหมือนกันนะเป็นแบบ Ranger ประเภทเดียวกันนะครับ ที่ มีการเปลี่ยนร่างแม่นทุกธาตุนะครับแล้วก็ข้ามสุด เหมือนกันข้ามสุดนะครับค่อนข้างจะแม่นอยู่แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันติดแค่ตรงที่ว่ามันใช้งานยากแค่นั้นเองนะ คือถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในทีมที่ดีแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้มันอาจจะตายก่อนแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในทีมที่ดีเนี่ย ดูครับว่ามันเปลี่ยนร่างโหดขนาดไหน นี่แม่นทุกธาตุนะครับ เดี๋ยวดูนะไอตัวหน้าป้อมนะครับ โทวะไปนู่นแล้วนะครับ เปลี่ยนหน่อย เอาเงียบพอบทแต่เงียบก็เงียบนะบทแต่เปลี่ยนก็เปลี่ยนยิกๆนะครับ มีบางคนบอกว่าอาจจะแบบพี่ใส่เกียร์ยืนไกลหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยได้มีความหมายอะไรมากมายแล้วแต่ความชอบ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ Ranger พวกตัวล้วงมันเยอะนะครับคือพอเกียร์เปราะบางนิดนึงเนี่ยบางทีไปเจอทีมที่โหดคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันจะใช้ดีเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะไม่เจอ Ranger ตัวที่แบบว่ายิงล้วงมาในแนวหลังนะครับคือพอโดนยิงล้วงมาปุ๊บมันตายเกลี้ยงนะมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยดีมากนัก สำหรับการใส่เกียร์ปืนบางคนแบบใส่ปืน Planet Sniper จริงๆใส่ได้นะมันเป็นทางพลิกแพลงที่ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะชอบหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันไปกระจุกตัวกันอยู่แถวๆนั้น โอ้โหกว่าจะเคลื่อนทับกันมานะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมสองบ้าง ให้มันครบทางนิดนึงอันนี้บทจะเปลี่ยนเนี่ยดูนะ นี่บอสตีโอนะครับ คือนำมาทดสอบแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นรองเจมตรงที่ว่าเจมเนี่ยมันไล่เวทไวนะครับถึงตำแหน่งปุ๊บยิงจิ้วเลยนะเคลื่อนที่ก็ไวถึงตำแหน่งปุ๊บยิงจิ้วเปลี่ยนร่างโอ้โห มันแบบ ผมว่าคนที่มีอยู่อ่ะรู้อยู่แล้วนะ ยิ่งบางทีบอทเกมตั้งรับนี่โอ้โหบางที โกงมากอ่ะบางทีมันก็บางทีเขาไม่มีนะมันก๊อปปี้เราไปนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนร่างเรานะ ค่อนข้างจะเกรียนมากครับ อ่ะก็เลือกเอานะส่วนใหญ่มืดจะเป็นทางป่วนคือมืดเนี่ย จริงๆตัวเก่งก็เริ่มเยอะแล้วนะ และสุดท้ายก็ประมาณนี้นะครับว่าเราจะชอบ ทางแบบไหนหรือบังเอิญเปิดได้แค่นี้พอดี ประมาณนี้ อันนี้เราจะเห็นเดี๋ยวจะลองส่องดูครับ อันนี้อาม่าอันนี้อาจจะเป็นยุคเก่าแล้วอาจจะปั้นมานานแล้วนะครับอาม่านะครับโคนี่สล็อต นี่ อันนี้ มูนเยลลี่นะครับ อันนี้ลองสุ่มหาให้ดูนะว่าเขาปั้น max เนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น เจสสิก้าแสงนะครับแล้วก็ตัวของโคนี่สล็อตโยมิด้วยนะครับอันนี้แสดงว่าเล่นมานานนะ อันนี้อาม่านะครับโยมินะครับเจสสิก้าแสงนะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะ pattern เดียวกันไม่ค่อยต่างกันมากอันนี้คือพิเศษอันนี้เขาเลือกบินแต่ซึ่งบินตัวนี้ก็ ถ้ายิงไม่ร่วงก็เหนื่อยนะ อันนี้เป็นอาม่า max นะครับ แล้วก็เจสสิก้าอย่างเงี้ยเขาก็ใกล้แล้วอันนี้ใกล้จะ max แล้วก็ไม่ว่ากันเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นตัวที่เราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยตัวเนี้ย มันจะต้องแบบติดทีมเราไปอย่างยาวนานนะครับก็ไล่ตีบวกไปก็ได้นะแต่ถ้าเกิดไล่ตีบวกจาก1 2 3เนี่ยถ้าเป็นน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยโอ้โหอีกปีนึงเลยอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะแบบเจอทางใหม่ๆโผล่ออกมาแค่นั้นเองนะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ อันนี้บินนะครับ นี่บินนะครับ คือผมมองแบบนี้ว่าโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยมันจะมีตัวเก่งอยู่ทุกรอบเราก็จะไปหาตัวแสงมืดที่ไม่ค่อยเจอในโคโรโบเรนเจอร์ต้องเป็นแบบพวกป่วนพิเศษจริงๆอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองตีกับทีมนี้นะครับก็ max เพียบเลยนะโคโรโบมีแค่อาม่า max ตัวเดียว มาดูกันครับ เดี๋ยวดูอาม่านะว่ามันจะโดน สถานะง่ายไหมนะครับ มาครับ โอเคพุ่งเป้าไปที่อาม่านะ อาม่ายังใช้ดีเป็นแกนกลางของทีมนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เริ่มจะโดนอันนี้เหมือนมันไม่โดนอยู่ตัวเดียว <laughs> เหมือนมันไม่โดนอยู่ตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะอาม่าครับโอ้โหยังยืน buff ยิกยิกเลยนะมาตัวอื่นโดนหมดเลยนะอาม่าไม่โดนอาม่าบอกหลบอย่างเดียวนะครับ พวกนี้ใช้ค่าหลบ skill หลบได้นะแต่ต้องเป็น Ranger ตัวที่มันแบบว่าค่อนข้างจะ เก่งเป็นพิเศษผมยังใช้คำว่าค่าแฝงนะ เพราะว่าสมมุติว่าเราใช้ Ranger 2ตัว3ตัวมายืนกองกันมีหลบ skill เท่ากันบางตัวยังโดนอยู่บางตัวไม่โดนอย่างเงี้ย ทั้งที่บางตัวก็เป็นธาตุเดียวกันนะ Ranger บอกเลยว่ามันแบบทุกอย่างมันจะไม่สามารถเทียบเคียงกันได้ ทุกอย่างมันจะไม่เท่ากันนะครับสุดท้ายทดสอบต้องทดสอบนะเราจะบอกอะไรไม่ได้จนกว่าจะทดสอบเองว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันหลบเก่งเป็นพิเศษ แต่เบื้องต้นส่วนใหญ่เราก็จะดูว่า skill ใช้ดีไหม ถ้าร่ายเวทนะครับช้าหรือไวนะครับ เนี่ยพอเราเปลี่ยนร่างศัตรูได้คือจุดหนึ่งนะที่ผมมองว่า CEO เนี่ยบอส CEO เนี่ยมันยังสู้เจมม่วงไม่ได้เจมม่วงเนี่ยมันมี ระยะเวลาการเปลี่ยนร่างตามเลเวลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าตัวบอส CEO เนี่ยมันจำกัดอยู่แค่6วินาทีนะครับซึ่งมันอาจจะน้อยไป บางทีเนี่ย เราใช้ gem ม่วงครับสมมุติเจอ gem ม่วง max เนี่ยโอ้โหเป็นพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์หุ่นหินเลยครับ โอ้โหยืนนิ่งกันหมดเลยนะ อันนี้ตึงนะครับตึงนะครับโดนเพิ่มหน้า 1,000 นะครับนี่ ตึงเปรี้ยเลยครับโอ้โหนี่แดงยกกระดานเลยนะครับโอ้โหเหมือนเหรียญคริปโตตอนนี้เลยครับ หัวจะปวดแล้วตอนนี้ครับโอ้โห หัวจะปวดทำอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนนี้อยู่นิ่งอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เรียบร้อย นี่ตึงแต่จบนะครับด้วย Ranger นะ เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าในเกมนั่นเองนะครับเกมตั้งรับอย่างที่บอกแล้วว่าก็ต้องไปวัดใจเอานะครับว่าบอทมันจะช่วยเราดีมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่า เจอผู้เล่นเนี่ยหาตัวมาแก้ทางครับหรือว่าพัดอัดป้อมบึ้มนะครับเพราะ Ranger บางตัวมันก็เปราะบางถ้ามันไม่ใช่จังหวะที่ buff อยู่เนี่ยบางทีก็โดนพัดอัดป้อมบึ้มก็แตกหายหมดเลยก็มีนะครับหรือว่ามี buff ป้องกันทำอะไรไม่ได้นะแต่เกมนั่นเองเป็นหลักนะครับนี่ซึ่งผมเนี่ยเกียร์เนี่ยตามนี้เลยนะครับ เหมือนกันเลยครับเกียร์มีอยู่แค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับก็เรียกว่าเป็นทางประยุกต์ใช้ครับแต่ตัวนี้ก็พื้นฐานธรรมดาเลยนะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีนะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวรอดูคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าอยากจะให้แสงมืดตัวไหนมานะครับส่วนตัวไหนที่เราตีบวกไปแล้วนะครับถ้ามันยังเป็นกลุ่ม Ranger ตัวที่เก่งอยู่นะครับก็ต้องไปให้สุด แต่ต้องเป็นแบบว่าเหลือไม่กี่ตัวนะแบบสมมติว่าตีบวก 3-4 ตัวแบบนี้อยากจะให้หยุดก่อนหยุดไปก่อนรอจนกว่าเราจะเปิดได้ตัวใหม่แล้วค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่าเรายังรักตัวเดิมอยู่ไหมยังเป็นกลุ่ม Ranger ที่แบบเก่งเป็นพิเศษไหมสมมุติเป็น gem มืดนะครับหรือว่าเป็นตัวของ มูนเยลลี่อย่างเงี้ยที่ระยะเวลา skill ขึ้นอยู่กับเลเวลแบบนี้มันก็ตีบวกได้ก็ตีบวกไปเลยนะครับจนกว่าจะครบนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ